เอาเลยลูกไปสิ ลูฟี่เขานอนอยู่อะลูก ลูฟี่เขานอนอยู่จะปั้มได้ไหมอ่ะน้องน้องชมพูก็ได้นะ อ่าน้องชมพูก็ได้เอาไงดี ไม่ไหวแล้วต่อให้มีลูฟี่ขี้ข้างท่อ <laughs> พี่งง เพนกวินก็จะปั้ม <laughs> พี่งง แล้วอย่าเผลอไปปั้มเพนกวินเอ้ยเพนกวินอย่าเผลอไปปั้มลูฟี่เขานะ ดูเบาะแต่ละอันดิ สีเทาก็มีน้องกาแฟนอนสีเขียวก็มีน้อง กะเพรากินอน สีชมพูยังมีเลยแม่เกิลนอน เอาเอ้ยเพนกวินลูฟี่ ลูฟี่ทนไหวเหรอลูก เดี๋ยวเผลอไปปั้มลูฟี่นะลูฟี่รำคาญลูฟี่ไปดีกว่า ไอ้หืนลูฟี่บอกไอ้หืน โอ้มันปั้มแบบไม่สนใครจริงว่ะ ชีวิตเองมีแต่น้องน้ำตาลใช่ไหมน้องคนอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหม เพนกวินโอ้ยตายแล้ว ได้ยินเสียงพ่อแล้วหวั่นไหวเนี่ยอยู่ตั้งนานไม่ปั้มหมอ